สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ พี่ตูบมาอยู่ที่หน้าบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ หมอชิตใหม่นะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารสายเหนือและสายอีสานนะครับ มา ดูภาพรวมของการเดินทางไปฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ท่ามกลาง โรคโควิด-19 มาอีกระลอกใหม่นะครับ มันก็จะเงียบซบเซาหน่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าหมอชิตใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่ตูบจะ พาเข้าไปดูข้างในนะครับ มาแบบเร่งด่วนนะครับ วันนี้พยายามเก็บบรรยากาศฝากกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2563 นะครับ นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ปี 63 ก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ทางด้านมาตรการของบขส.เขา ไม่ล็อก ในการเดินทางนะครับ แต่มีจุดคัดกรองนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ก่อนเข้าไปในพื้นที่ของอาคารผู้โดยสารนะครับ คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิลงชื่อกรอกประวัตินะครับ ก่อนการเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
ไม่เกิน 5,000 บาท โดยจะมีเจ้าหน้าที่จาก
เข้ามา
กคส.
ใน
กรมควบคุมโรคลงพื้นนอกอาคารเท่านั้น ท่านสามารถสูบบุหรี่ได้ที่บริเวณชั้นหนึ่ง ด้านข้างอาคารทิศเหนือและทิศใต้ บริเวณเกาะกลางระหว่างอาคาร1และอาคาร4และบริเวณชานอาคาร3ขอบคุณครับ
ภาพรวมก็บรรยากาศเงียบเหงานะครับ เนี่ยพี่ตู่เข้ามาเวลาประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงเศษๆนะครับ 26 ธันวาคมนะครับ บรรยากาศก็ยังเงียบวังเวงอยู่นะครับ มัน เข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับ โควิดระบาดนะครับ ผู้โดยสารอาจจะบางตานะครับ ไม่คึกคักนะครับ รอดู 29 30 นะครับ ว่าคนจะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ เทศกาลนะครับ ตูบมาให้ดูบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ ก็อาจจะโล่งตานิดหนึ่งนะครับ ถ้าตกเย็นมาก็ คิดว่าน่าจะมีผู้คนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับการเดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนานะครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ กรุงเทพภูเรือนะครับ ของบริษัทเพชรประเสริฐทัวร์นะครับ เมื่อ 2 วันก่อนเป็นข่าวนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้วันนี้นะครับ ข้างในห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็โล่งเหมือนกันนะครับ เงียบสงบนะครับ พี่ตูบ มาเก็บบรรยากาศฝากคุณผู้ชมนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศที่หมอชิตใหม่วันนี้นะครับพี่ตูบเดินรอบแล้วนะครับ ก็มาอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมารับชมนะครับ อีก 2-3 วันคงจะคึกคักนะครับ 29 30 31 ส่งท้ายปี 63 นะครับ ผู้โดยสารก็คงจะทยอยเดินทางกันกลับบ้านกันมากกว่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ